สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ มีเหรียญของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรเจติอายุยืน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ เอาเหรียญไหนเอ่ยโอเค อันนี้เอาเหรียญนี้แล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญไพรีพินาศนะครับหรือเหรียญนั่งพานรุ่นแรกนะครับผมเหรียญนั่งพานรุ่นแรกของหลวงปู่บุดดานะครับ ไพรีพินาศเหรียญนั่งพานรุ่นแรกนะครับหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรเนาะวัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอพัฒนาครจังหวัดสระแก้วนะครับจะไปดูเหรียญกันนะครับผม โอเคเนาะเหรียญก็ดูเก่าเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องแข่งกับรถขายของหน่อยนะครับ เอ่อมีโค้ดไหมเอ่ย หลวงปู่บุดดาปัญญาธโรวัดป่าใต้พัฒนาราม ขอดูโค้ดแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เก้าหกสอง บอยไม้โอเค รุ่นไพรีพินาศนะครับรุ่นแรกโอเค อันนี้เป็น แนวกล้องซูมไม่เอ่ยกล้องซูมไม่เอ่ย ซูมไหม
จะเหยียบหัวแตกไอ้หมาน้อยฉัน
เป็นเหรียญไพรี พินาศนะครับนั่งพานรุ่นแรกของหลวงปู่บุดดานะครับเป็นรายการที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับทองแดง อาบเงินหน้าหลังนะครับจำนวนการสร้างอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับด้านหน้าก็จะเป็น รูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิแบบเต็มองค์นะครับด้านข้างก็เขียนหลวงปู่บุดดา ปัญญาธโรนะครับวัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครนะครับผม นั่งอยู่บนพานนะครับเต็มองค์ข้างล่างก็เป็นราหูอมจันทร์นะครับด้านข้างก็เป็นมังกรสองตัวนะครับมังกรสองตัวเนาะ มาไปดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณโนนะครับท้าวเวสสุวรรณโนนะครับเขียนด้านล่างไว้ รุ่นไพรีพินาศนะครับผมอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับรุ่นแรกนะครับได้โค้ดเอ่ออะไรมาเมื่อกี้นี้ โค้ดเก้าหกสองนะครับ อันนี้เป็นโค้ดเก้าหกสองมานะครับอันนี้เป็นโค้ดบอใบไม้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยๆนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณโนเขาก็นิยมสรรหากันอยู่นะครับ ข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆณที่นี้ด้วยนะครับส่วนท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ ฝากเม้นใต้คลิปให้ด้วยนะครับแต่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชม